ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับครูน้ำค้างนะคะ วันนี้เรามาในหัวข้อลักษณะโครงสร้างและหน้าที่ของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ค่ะนะคะ เรามาดู2ภาพนี้นะคะ2ภาพนี้คืออะไรถามว่าคืออะไรก่อนใครมองออกบ้างยกมือขึ้นเลยนะคะบางคนตอบได้แล้วค่ะดอกไม้ค่ะอีกด้านหนึ่งหนูไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะคะภาพที่2คือแมลงนะคะดังนั้น2ภาพนี้มีความต่างกันอย่างไรหลายคนบอกว่าดูด้านนอกก็ต่างกันแล้วค่ะแต่ทีนี้นะคะจริงๆแล้วนะคะสองภาพนี้มันมีอะไรที่ต่างกันเยอะมากที่อยู่ข้างใน ใครสงสัยบ้างว่าข้างในสองภาพนี้ต่างกันอย่างไรเดี๋ยวเรามาชมกันเลย มาดูนะคะสองภาพนี้นะคะเป็นอะไรคะเป็นพืชกับสัตว์นะคะดังนั้นพืชกับสัตว์เนี่ยเรารู้แล้วนะคะว่าสิ่งมีชีวิตจะเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆที่เราเรียกว่าอะไรลูกเรียกว่าเซลล์ถูกต้องไหมคะทีนี้เซลล์มีลักษณะอย่างไรมีความเหมือนอย่างไรนะคะพืชและสัตว์จะมีส่วนประกอบที่เหมือนกันนะคะและมีบางส่วนที่ไม่เหมือนกันนะคะที่เหมือนกันมีอะไรบ้างนะคะที่คล้ายคลึงกันเลยก็คือ1นะคะเยื่อหุ้มเซลล์2ไซโทพลาซึมและที่ต้องมีเลยขาดไม่ได้เลยก็คืออะไรคะนิวเคลียสนะคะที่เหมือนกันต่อไปค่ะที่มันต่างกันมีอะไรบ้างคะที่ต่างกันนะคะของพืชเนี่ยชัดเจนเลยเขาจะมีผนังเซลล์หรือว่า cell wall นะคะและที่บ่งบอกว่าเป็นพืชจริงๆก็คือคลอโรพลาสต์นั่นเองนะคะทีนี้สัตว์เขาก็จะมีลักษณะเฉพาะของเขาก็คือจะมีลักษณะที่ชัดเจนคือมีเซนทริโอลซึ่งเซนทริโอลนั้นจะมีความสำคัญอย่างไรเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในข้างในอีกลึกๆเลยนะคะตัวที่เป็นเซลล์เนี่ยเราซูมเข้าไปแล้วโอ้โหใครจะเห็นแบบขนาดนี้นะคะกล้องยี่ห้อไหนที่สามารถเห็นได้ชัดขนาดนี้อันนี้เป็นโมเดลนะคะเป็นโมเดลที่จะให้เราเห็นความชัดเจนด้านในของเซลล์อะไรคะเซลล์พืชหรือ plant cell นะคะอ่ะมาดูมีอะไรบ้างไล่มาจากด้านขวามือนะคะ นิวเคลียสนะคะ คลอโรพลาสต์ เยื่อหุ้มเซลล์นะคะผนังเซลล์แวคิวโอลนะคะไซโทพลาซึมนะคะไมโตคอนเดรียและสุดท้ายก็คืออะไรคะไรโบโซมนะคะอ่ะต่อไปเรามาเทียบอีกภาพหนึ่งดูซินะคะอันนี้เป็นเซลล์สัตว์นะคะก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันอย่างที่ครูบอกไปเมื่อสไลด์ต้นๆนะคะว่ามีส่วนประกอบที่คล้ายกันและมีบางส่วนที่ใครสามารถที่จะโฟกัสจุดที่ต่างกันได้บ้างนะคะมีอะไรคะนิวเคลียสนะคะเยื่อหุ้มเซลล์นะคะไลโซโซมเซนทริโอลนะคะตัวที่เป็นไซโทพลาซึมกอลจิคอมเพล็กซ์นะคะไรโบโซมและไมโตคอนเดรียนะคะจะสังเกตได้ว่ามีหลายอันที่ซ้ำกันนะคะหลายอันที่ซ้ำกันเราอยากรู้ว่าสิ่งเหล่านี้ทำไมเซลล์ถึงขาดไม่ได้เขามีหน้าที่อะไรในสิ่งมีชีวิตเหล่านี้บ้างทีนี้เรามาดูส่วนประกอบของเซลล์นะคะหน้าที่แต่ละส่วนจะมีความเฉพาะเจาะจงนะคะหลายๆอย่างเนี่ยจะต้องมีหน้าที่ของเขาพืชก็จะเป็นลักษณะที่ Amazing อย่างนึงก็คือว่ามันมีการแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนเธอทำอันนู้นนะเดี๋ยวฉันแบ่งทำอันนี้ให้นะคะอันนี้ก็คือเป็นลักษณะความสัมพันธ์ขององค์ประกอบของเซลล์นะคะเรามาดูอันดับแรกเลยเราไล่มาจากข้างนอกสุดเลยค่ะนะคะตัวที่เป็นอะไรคะผนังเซลล์หรือว่า cell wall นั่นเอง wall คืออะไรคะคือกำแพงคือผนังใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยลักษณะก็คือคล้ายๆกำแพงเลยคล้ายๆรั้วเลยเขาทำหน้าที่เป็นอะไรเป็นกรอบป้องกันนะคะส่วนที่อยู่ภายในเซลล์ดังนั้นมันก็จะทำให้เซลล์เนี่ยจะมีรูปร่างเป็นไงคะแข็งแรงนะคะคงทนอันนี้ใครจะเข้ามาใครจะออกมาจะต้องผ่านตรงนี้ด้วยนะคะอันนี้ก็คือเป็นลักษณะที่พิเศษของเขาดังนั้นเขาถึงจะต้องมีโครงสร้างที่ค่อนข้างแข็งแรงก็คือเซลลูโลสนั่นเองนะคะเหมือนกันก่อสร้างรั้วเลยลูกต้องมีอะไรคะมีโครงเหล็กอันนี้ก็เช่นเดียวกันก็มีโครงเหมือนกันแต่เป็นโครงของเซลล์นะคะหนูจะเห็นได้ว่าภาพเนี่ยครูชี้ให้ดูแล้วนะคะว่าจะเป็นกรอบอยู่ด้านนอกนะคะเป็นกรอบอยู่ด้านนอกเห็นได้ชัดเจนมากอันนี้จุมันคือมีเฉพาะอะไรคะในเซลล์พืชเท่านั้นจำได้ไหมเอ่ย อันนี้ก็จะเห็นว่าลักษณะนะคะก็จะเป็นกรอบเป็นลักษณะรูปร่างที่ค่อนข้างคงที่มาดูนะคะส่วนประกอบที่2นะคะเยื่อหุ้มเซลล์หรือว่า cell membrane นะคะ cell membrane จะเป็นเยื่อบางๆนะคะประกอบไปด้วยโปรตีนแล้วก็ลิปิดก็คือไขมันนะคะลิปิดก็คือไขมันทำหน้าที่ห่อหุ้มเซลล์ควบคุมปริมาณนะคะของสารและชนิดของสารที่เข้าออกดังนั้นเขาเรียกว่าเป็นเยื่อเลือกผ่านหรือภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรคะ semi permeable membrane นะคะก็คือหลายๆคนบอกโอ้ยขออีกอย่างหนึ่งขออีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ semi permeable membrane นะคะอันนี้ก็คือเป็นลักษณะคล้ายๆกับอะไรคะคล้ายๆกับรปภ.
ใครจะเข้าใครจะออก คนนี้เข้าได้นะคะยื่นบัตรเข้าได้นะคะคนนี้เข้าไม่ได้นะคะเดี๋ยวขอแลกบัตรก่อนเพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะมีอันตรายต่อเซลล์อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คล้ายๆกันคือเป็นลักษณะการเลือกนะคะสารบางชนิดที่เข้าและออกเซลล์นั่นเองทีนี้เรามาดูนะคะตรงนี้จะอยู่ภายนอกสุดของเซลล์สัตว์แต่ว่าเซลล์พืชก็มีก็คือเป็นชั้นถัดมาจาก cell wall นะคะอันนี้ก็คือเป็นส่วนที่เราเรียกว่าเยื่อหุ้มเซลล์หรือ cell membrane นั่นเองนะคะมาดูส่วนประกอบที่ 3 กันนะคะส่วนประกอบที่ 3 เราเรียกว่าโปรโทพลาซึมนะคะตรงนี้จะเป็นเหมือนกับเยื่อที่อยู่หุ้มถัดเข้าไปข้างในอีกเป็นเหมือนถุงนะคะเป็นเหมือนถุงที่บรรจุส่วนต่างๆที่อยู่ภายในเซลล์นะคะลักษณะเหล่านี้ก็จะรวมทั้งอะไรคะตัวที่เป็นไซโทพลาซึมแล้วก็นิวเคลียสด้วยทั้งหมดเลยออร์แกเนลต่างๆที่อยู่ข้างในหมดเลยหมายถึงถุงแกงถุงหนึ่งดังนั้นข้างในคล้ายๆถ้าเรานึกถึงเอาง่ายๆเลยถุงพะโล้ง่ายๆเลยลูกนะคะตัวที่เป็นไข่ก็จะเป็นอะไรคะเป็นนิวเคลียสอย่างเงี้ยค่ะแล้วส่วนต่างๆก็จะเป็นออร์แกเนลที่ลอยอยู่ข้างในถุงนั่นแหละนะคะอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของโปรโทพลาซึมนะคะ ตรงนี้เราชี้เข้าไปข้างในทั้งหมดเลยนะทั้งหมดเลยนะคะทั้งหมดเข้าไปข้างในเป็นบริเวณอาณาบริเวณนี้เราเรียกว่าโปรโทพลาซึมส่วนประกอบที่4นะคะเราเรียกว่าไซโทพลาซึมนะคะไซโทพลาซึมมีอะไรบ้างเป็นของเหลวที่อยู่ด้านในยกเว้นอะไรคะยกเว้นนิวเคลียสนะคะและประกอบไปด้วยอะไรประกอบไปด้วยโปรตีนไขมันและแก๊สต่างๆก็จะลอยเคว้งคว้างผสมปนเปกันอยู่อย่างเงี้ยเหมือนน้ำซุปอะค่ะนะคะเหมือนน้ำซุปที่อยู่ในถุงแกงนั่นแหละแต่เรายกเว้นอะไรคะยกเว้นตัวที่เป็นไข่พะโล้ตัวไข่ใช่ไหมก็คือมันจะเป็นเหมือนกับพวกอะไรนะคะเป็นเนื้อเป็นอะไรเป็นเครื่องพะโล้อะไรเงี้ยที่ลอยอยู่ในถุงแกงนึกภาพนะคะถุงแกงพะโล้ของเราเนี่ยนะคะ ทีนี้ข้างในถุงนั่นแหละนะคะในถุงที่เป็นไซโทพลาซึมมีอะไรบ้างที่นอกเหนือจากตัวที่เป็นนิวเคลียสเราแยกนิวเคลียสออกไปเลยเรานับเฉพาะสิ่งที่เหลือนะคะนับเฉพาะสิ่งที่เหลือเราเรียกว่าออร์แกเนลที่อยู่ในไซโทพลาซึมทั้งหมดเริ่มต้นจากอันดับหนึ่งเลยนะคะอันดับหนึ่งก็คืออะไรลูกไมโทคอนเดรียนะคะ2คลอโรพลาสต์นะคะ3ไรโบโซม4 Golgi complex นะคะและ5ตรงนี้เป็นอะไรคะเซนทริโอลสุดท้ายเป็นแวคิโอนะคะลักษณะเหล่านี้สิ่งเหล่านี้มีความสำคัญอย่างไรอันนี้เราเอามาแค่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น teaser ก่อนว่ามีอะไรบ้างทีนี้เราจะเจาะลึกเข้าไปข้างในแล้วนะว่ามันมีความสำคัญอย่างไรคุณเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญทำไมเซลล์ถึงขาดไม่ได้มาดูซิอันแรกเลยไมโทคอนเดรียค่ะนะคะเป็นถุงเยื่อ2ชั้นซึ่งไมโทคอนเดรียเขาบอกว่าบางตำราก็บอกว่าหน้าตาคล้ายๆกับรองเท้าแตะบางคนเพ่งยังไงก็ไม่เหมือนนะคะแล้วก็นะคะสิ่งที่ชัดเจนคือเขาจะมีลักษณะเป็นพับทบไปทบมานะคะแล้วก็ลักษณะเหล่านี้แหละที่ทำให้เขามีนะคะผลิตนะคะสามารถผลิตแหล่งที่เป็นสารให้พลังงานสูงเราเรียกว่า ATP นะคะดังนั้นส่วนเหล่านี้เป็นเขาเรียกว่าโรงผลิตพลังงานนะคะเป็นโรงผลิตพลังงานของเซลล์เลยก็ว่าได้ถึงบอกแล้วไงคะว่าเซลล์ขาดเขาไม่ได้ เขามีความสำคัญจริงๆนะคะนะคะส่วนต่อไปเราเรียกว่าอะไรคะคลอโรพลาสต์อันนี้บอกแล้วมีเฉพาะอะไรลูกจำได้ไหมคะใครจำได้ยกมือใครจำได้ยกมืออันไหนที่เป็นนะคะส่วนประกอบของเซลล์พืชหรือเป็นส่วนประกอบของเซลล์สัตว์ตอบสิคะเซลล์พืชใช่ไหมปรบมือเลยใครตอบได้อย่างนี้นะคะเพราะคลอโรพลาสต์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น signature ของเซลล์พืชนะคะก็คือเขาเนี่ยจะมีลักษณะยังไงคะ ลักษณะที่ว่านั้นก็คือเป็นเยื่อนะคะแล้วก็ด้านในเนี่ยมีการพันทบกันเป็นชั้นๆเลยบรรจุสารที่เป็นสีเขียวเราเรียกว่าคลอโรฟิลล์ถูกต้องไหมคะตรงนี้ทำหน้าที่อะไรเป็นตัวที่นะคะ ไปกระตุ้นการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชก็คือการสร้างอาหารนั่นเองนะคะพบในไหนบ้างพบในพืชทุกชนิดที่มีสีเขียวนะคะแล้วก็สาหร่ายนะคะและสิ่งมีชีวิตเล็กๆบางชนิดที่มีสีเขียวด้วยนะคะ ต่อไปเลยไรโบโซมนะคะตรงนี้จะเป็นก้อนนะคะก้อนที่ประกอบไปด้วยโปรตีนแล้วก็ RNA นะคะที่อยู่ในเซลล์แล้วก็กระจายอยู่ในอะไรคะ ลักษณะของเขาเนี่ยจะกระจายอยู่ในไซโทพลาซึมนะคะหรือบางทีก็จะเกาะอยู่ที่ร่างแหเอนโดพลาซึมนะคะที่เป็นชนิดหยาบเพราะตัวที่ไปเกาะนี่แหละทำให้ร่างแหนั้นเป็นชนิดหยาบที่ขรุขระนะคะทำหน้าที่อะไรสร้างโปรตีนนะคะเมื่อสร้างเสร็จก็จะส่งออกนอกเซลล์ซึ่งโปรตีนบางส่วนเนี่ย จะยกตัวอย่างเช่นพวกที่เป็นฮอร์โมนต่างๆนะคะอันนี้ก็คือเมื่อสร้างเสร็จก็จะเอาออกจากเซลล์ไปนะคะทีนี้ส่วนที่รับช่วงนะคะรับช่วงจากการผลิตสารต่างๆที่เกิดขึ้นภายในเซลล์เนี่ยก็จะมาเป็นหน้าที่ของ Golgi complex นะคะก็คือเป็นลักษณะถุงเยื่อแบนบางนะคะพับทบกันเป็นเหมือนกับจานซ้อนๆกันนะคะ 5-6 ชั้นนะคะอยู่ใกล้ๆนิวเคลียสเลยคล้ายๆเป็นแบบบอดี้การ์ดของนิวเคลียสเลยนะคะแล้วก็บรรจุไปด้วยอะไรคะลักษณะก็คือทำหน้าที่บรรจุเมื่อกี้ค่ะที่ไรโบโซมเป็นไงคะผลิตโปรตีนมาแล้วเราทำหน้าที่เป็น packaging ก็คือเป็นคนบรรจุหีบห่อใส่ถุงนะคะผูกมัดแล้วก็โยนออกไปนอกเซลล์นะคะอันนี้ก็คือเป็นลักษณะที่ เราทำงานร่วมกันของเซลล์คือมีการแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนเห็นไหมคะว่าคนนึงผลิตคนนึงมามัดถุงอีกคนนึงก็ส่งไปนะคะอันนี้ก็คือเป็นลักษณะที่เขาทำงานแบบมีความสัมพันธ์กันทีนี้มาดูเซนทริโอบ้างนะคะเซนทริโอจะเป็น ลักษณะนะคะลักษณะที่คล้ายทรงกระบอกที่อยู่รวมกันนะคะเราจะทำงานนะคะอยู่รวมกันแล้วนะคะลักษณะที่เขาทำงานก็คือพบในเซลล์สัตว์เท่านั้นใช่ไหมหลายคนอ๋อใช่ใช่ใช่นึกออกแล้วนะคะที่อาจารย์บอกข้างๆต้นคลิปเนี่ยคือมีเฉพาะเซลล์สัตว์นะคะเขาจะมามีบทบาทในช่วงที่มีการแบ่งเซลล์เขาจะแปลงร่างกลายเป็นนะคะตัวที่เป็นไฟเบอร์นะคะไฟเบอร์แล้วดึงให้เซลล์แยกออกจากกันนะคะอันนี้สามารถที่จะอธิบายได้ชัดเจนว่าเนี่ยแหละคือเป็นลักษณะพิเศษซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเกิดตอนที่เขามีการแบ่ง ตัวที่เป็นอะไรคะโครโมโซมอะค่ะแบ่งแยกกันนะคะอ่ะทีนี้ส่วนที่เป็นช่องนะคะหรือเป็นถุงที่อยู่ชั้นเดียวนะคะลักษณะยืดหยุ่นและบรรจุของเหลวของเหลวมีอะไรบ้างมีน้ำนะคะมีอาหารและนะคะของเสียนะคะจะสะสมอยู่ในบริเวณนี้เพื่อที่จะรักษาสมดุลหรือรักษาดุลยภาพของเซลล์นะคะเราจะพบว่าบริเวณนี้นะคะของพืชเนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่าสัตว์ดังนั้นเซลล์พืชเนี่ยลักษณะที่เป็นแวคิโอขนาดใหญ่มันจะไปเบียดนิวเคลียสแล้วนิวเคลียสก็จะไปค่อนๆไปอยู่ซีกใดซีกหนึ่งของเซลล์นะคะแต่ว่าถ้าเป็นนิวเคลียสของสัตว์นะคะตัวที่เป็นแวคิโอจะมีขนาดเล็กดังนั้นตัวที่เป็นอะไรคะนิวเคลียสก็สามารถเฉิดฉายได้อยู่ตรงกลางเซลล์นะคะอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของเซลล์ที่มันมีความแตกต่างกันระหว่างเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์นะคะ ทีนี้อันสุดท้ายนี่คือนะคะจริงๆเรียกได้ว่าเป็นพระเอกของเซลล์เลยก็ว่าได้เพราะเขาหน้าที่ของเขาคืออะไรคะหน้าที่คือควบคุมการทำงานของเซลล์และที่สำคัญคือถ้าไม่มีสิ่งนี้สิ่งมีชีวิตจะหมดไปจากโลกนี้เลยเพราะอะไรเพราะเขาทำหน้าที่ในการสืบหรือในการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเลยนะคะจะเห็นได้ว่าข้างในเนี่ยก็จะมีอะไรคะมีตัวที่เป็นโครมาตินเมื่อนะคะจะมีการแบ่งเซลล์โครมาตินเนี่ยจะหดขดตัวกันกลายเป็นโครโมโซมนะคะแล้วก็มีการแบ่งเซลล์กันนะคะเมื่อแบ่งเซลล์เสร็จก็จะแปรสภาพมาเป็นลักษณะที่เป็นนิวเคลียสปกตินะคะแล้วก็จะมีตัวที่เป็นอะไรคะช่องว่างนะคะมีการขนส่งสารเข้าและออกนะคะอันนี้จะเป็นลักษณะพิเศษของนิวเคลียสนะคะเป็นกองบัญชาการและเป็นคนถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเลยสิ่งที่อยากให้นักเรียนนะคะทำได้คือแยกนะคะความแตกต่างระหว่างอะไรคะเซลล์พืชแล้วก็เซลล์สัตว์นะคะได้ฟังทั้งหมดแล้วประมวลภาพได้หรือยังว่าสิ่งไหนที่อยู่ในเซลล์พืชเท่านั้นสิ่งไหนที่อยู่ในเซลล์สัตว์เท่านั้นนะคะเรามาดูอันแรกเลยถ้าเป็นเซลล์พืชนะคะก็จะประกอบไปด้วยอะไรคะประกอบไปด้วยผนังเซลล์รั้วของเรานะคะแล้วก็ประกอบไปด้วยอะไรคะป้อมยามของเราก็คืออะไรคะตัวที่เป็นเยื่อหุ้มเซลล์นะคะแล้วก็เข้าไปก็จะเป็นไซโทพลาซึมซึ่งไซโทพลาซึมเนี่ยก็คือ ส่วนหนึ่งของโปรโทพลาซึมแล้วก็มีอะไรคะนิวเคลียสไมโตคอนเดรียที่ขาดไม่ได้เลยบอกแล้วว่าเป็น signature ของเซลล์พืชก็คือมีอะไรคะคลอโรพลาสต์นะคะแล้วก็คลอโรฟิลก็อยู่ในคลอโรพลาสต์นั่นเองนะคะแล้วก็จะมีส่วนที่เป็นถุงนะคะถุงที่เป็นถุงเก็บของเสียถุงที่เก็บน้ำนะคะก็คือแวคิโอนะคะต่อไปลองมาเทียบอีกทีก็คือเซลล์สัตว์เซลล์สัตว์ไม่มีกำแพงนะคะไม่มีกำแพงมีแค่ป้อมยามเฉยๆนะคะมีแค่ตัวที่คัดเลือกสารเข้าและออกจากเซลล์นะคะลักษณะเหล่านี้ก็จะมีลักษณะที่นะคะส่วนที่เซลล์พื้นฐานมีก็คืออะไรคะนิวเคลียสนะคะไมโทคอนเดรียแล้วที่สำคัญคือไม่มีอย่างที่พืชมีก็คืออะไรคะไม่มีคลอโรพลาสต์แต่เขาจะมีอะไรเข้ามาทดแทนเซนทริโอ ที่ทำหน้าที่ช่วยในช่วงที่มีการแบ่งเซลล์นั่นเองนะคะ ทีนี้ครูจะให้ดูอันนี้ก็คือเป็นรายละเอียดนะคะในเรื่องของสิ่งที่ครูอธิบายไปนะคะแล้วจะเห็นได้ว่าความแข็งแรงเนี่ยของเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์จะต่างกันถ้าเซลล์พืชเนี่ยเมื่อมันมีกำแพงมันมีตัวที่จำกัดขอบเขตเขาก็จะมีรูปร่างที่ค่อนข้างที่จะเป็นไงคะคงรูปคงที่และเป็นเหลี่ยมส่วนใหญ่นะคะโดยส่วนใหญ่จะเป็นเหลี่ยมแต่ของสัตว์เนี่ยเนื่องจากว่าไม่มีกรอบดังนั้นเขาจะเป็น free form ก็คือจะเป็นรูปร่างอะไรก็ได้ที่ไม่แน่นอนนะคะแล้วก็เป็นไงคะลักษณะเนี่ยเขาจะมีความแตกต่างกันชัดเจนก็คือ ลักษณะที่อยู่ของนิวเคลียสถ้านิวเคลียสของเซลล์สัตว์จะอยู่ตรงกลางเลยตรงกลางเป้งๆเลยนะคะส่วนถ้าเป็นเซลล์พืชจะมีตัวที่เป็นแวคิโอลเบียดเข้ามาเซลล์ก็เลยอ๋อหลบเข้าไปใกล้ๆกำแพงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าซีกใดซีกหนึ่งของเซลล์นะคะ ทีนี้อันนี้แหละถ้าได้แบบนี้ออกมาเรียนบทนี้แล้วสามารถเอาออกมาให้เป็นตารางนะคะเปรียบเทียบระหว่างเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์ได้ชัดเจนอย่างเงี้ยแสดงว่าชนะเลิศนะคะเข้าใจบทเรียนนี้อย่างถ่องแท้นะคะชัดเจนนะคะอ่ะเรามาดูทีละอย่างเทียบนะคะทีละคู่เลยนะคะเซลล์พืชเป็นไงคะรูปร่างแน่นอนส่วนเซลล์สัตว์รูปร่างไม่แน่นอนนะคะเซลล์พืชมีอะไรคะมีผนังเซลล์ส่วนเซลล์สัตว์ไม่มีแต่ว่าจะมีพวกสารเคลือบอยู่นะคะอยู่ภายนอกนะคะก็คือเอาที่มันคล้ายๆกับเซลล์พืชนั่นแหละแต่ว่าเคลือบบ้างเล็กน้อยไม่ต้องเป็นถึงกำแพงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันที่3ก็คือถ้านะคะเซลล์พืชไม่มีเซนทริโอลส่วนเซลล์สัตว์เป็นไงคะมีเซนทริโอลที่ใช้ในการแบ่งเซลล์นะคะแวคิโอลเป็นไงเซลล์พืชขนาดใหญ่บอกแล้วมันไปเบียดนะคะที่อยู่ของนิวเคลียสทั้งหมดเลยนะคะส่วนเซลล์สัตว์แวคิโอลในขนาดเล็กบางเซลล์เนี่ยมองไม่เห็นเลยนึกว่าเป็นฟองอากาศที่อยู่ในเซลล์ด้วยซ้ำนะคะต่อไปค่ะอันสุดท้ายเลยนะคะอย่างที่บอกเมื่อมันมีการเบียดกันใช่ไหมลูกนะคะตำแหน่งของนิวเคลียสของเซลล์พืชเนี่ยจะอยู่ด้านข้างนะคะส่วนใดส่วนหนึ่งของเซลล์ไม่ได้อยู่ตรงกลางนะคะเฉิดฉายไม่ได้มีคนมาเบียดนะคะส่วนถ้าเป็นเซลล์สัตว์ก็คือนิวเคลียสจะอยู่ตรงกลางนะคะสวยๆเลย ทีนี้นะคะ เซลล์เนี่ยเรามาจัดลำดับดูสิคะว่าเซลล์เนี่ยเป็นส่วนเล็กที่สุดถ้าหลายๆเซลล์มารวมกันเราเรียกว่าทิชชูหรือว่าเนื้อเยื่อแล้วถ้าหลายๆเนื้อเยื่อมารวมกันเราเรียกว่าอะไรคะออร์แกนนะคะออร์แกนก็คืออวัยวะเช่นอะไรบ้างเซลล์ตับนะคะที่เป็นส่วนประกอบอวัยวะคือตับปากอะไรคะกระเพาะอาหารหลอดอาหารอันนี้ก็คือเป็นอะไรคะเป็นอวัยวะต่างๆนะคะทีนี้ เรามาดูถ้าอวัยวะหลายๆอวัยวะมารวมกันเราเรียกว่าระบบอวัยวะหรือเราเรียกที่เป็นส่วนที่ทำ เขาเรียกว่าอะไรนะทำงานร่วมกันนะคะส่วนที่ทำงานร่วมกันทำงานที่มีความสัมพันธ์กันใกล้ชิดกันมากที่สุดอย่างเช่นอะไรบ้างระบบหายใจประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะก็คืออะไรลูกมีปอดมีอะไรคะมีถุงลมนะคะมีหลอดลมมาที่อะไรคะโพรงจมูกอันนี้คือทำงานสัมพันธ์กันใช่ไหมคะถ้าเป็น ระบบย่อยอาหารนะคะระบบย่อยอาหารมีไล่ไปเลยค่ะแต่ละสถานีนะคะปากไปอะไรคะไปหลอดอาหารไปหลอดอาหารไปกระเพาะอาหารไป ลำไส้เล็กอะไรก็ว่าไปอันนี้ก็คือเป็นลักษณะที่เราเรียกว่าระบบอวัยวะ แล้วหลายๆระบบมารวมกันนะกลายเป็นร่างกาย1คน1สิ่งมีชีวิตนะคะ1ตัวนะคะอันนี้ก็คือเป็นการไล่ลำดับนะคะความนะคะซับซ้อนของเซลล์นะคะขึ้นมา จบนะคะในเรื่องของเนื้อหานะคะที่เราบอกว่านะคะเซลล์นะคะแต่ละส่วนของเซลล์มีหน้าที่อะไรเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์ต่างกันยังไงทีนี้เรามา test กันมาตรวจสอบความเข้าใจ นะคะว่านักเรียนเข้าใจจริงไหมหรือแค่พยักหน้าเฉยๆเพราะว่าง่วงนะคะ มาดูค่ะนะคะข้อที่1บอกว่าอะไรคะข้อที่1บอกว่าส่วนประกอบใดของเซลล์ที่ไม่มีในพืชส่วนประกอบใดของเซลล์ที่ไม่มีในพืชเลยคิดก่อนนะคิดก่อนนะก่อนจะตอบนะคะคิดก่อนไม่งั้นก็สะกิดคนข้างๆมาช่วยคิดนะคะต่อไปค่ะข้อที่2นะคะส่วนประกอบใดของเซลล์ที่ไม่พบในเซลล์สัตว์เมื่อกี้ไม่พบในเซลล์พืชทีนี้ไม่พบในเซลล์สัตว์บ้างมีอะไรเพราะว่าเขามีความแตกต่างกันอยู่ถูกไหมนะคะถ้าใครที่ ฟังแล้วฟังอย่างมีประสิทธิภาพก็คืออะไรคะจับจุดที่สำคัญได้หนูจะตอบคำถามครูได้ทั้งหมดเลยอันไหนสำคัญจำแล้วจดนะคะต่อไปค่ะข้อที่3นะคะถ้าผนังเซลล์เป็นรั้วบ้าน ห้องครัวน่าจะเป็นส่วนใดของพืชอันนี้นะคะไม่ได้พูดเลยในบทเรียนแต่อยากให้นักเรียนลองคิดนะคะจินตนาการตามว่าถ้าผนังเซลล์เป็นบ้าน นะคะส่วนใดที่ทำหน้าที่เหมือนห้องครัวนะ ลองดูนะคะว่ามันจะตรงใจอย่างที่ครูเฉลยหรือเปล่า พร้อมเฉลยนะคะมาดูข้อ1กันนะคะส่วนประกอบใดที่นะคะไม่พบในเซลล์พืชก็คืออะไรคะเซนทริโอนะคะที่ทำหน้าที่ในช่วงมีการแบ่งเซลล์จำได้ไหมคะที่ครูย้ำนักย้ำหนาว่าตรงนี้ไม่มีในเซลล์พืชหรอกนะใช่ไหมคะต่อไปค่ะ นะคะข้อที่2นะคะส่วนประกอบใดของเซลล์ที่ไม่พบในเซลล์สัตว์นั่นเขาบอกว่า signature ของเซลล์พืชก็คืออะไรลูกมีผนังเซลล์นะคะมีขอบเขตมีรั้วนะคะแล้วก็มีส่วนที่ไว้สร้างอาหารหรืออยู่ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชก็คือคลอโรพลาสต์นะคะอ่ะมาดูข้อที่3ข้อที่3หลายคนนะคะบอกว่าโอ๊ยดีใจจังเลยตอบถูกนะคะถ้าผนังเซลล์เป็นรั้วบ้านนะคะห้องครัวน่าจะเป็นส่วนใดของเซลล์ต้องเจาะจงด้วยนะเพราะว่าถ้าเป็นส่วนใดของเซลล์หนูจะนึกถึงอีกออร์แกเนลหนึ่งหรือว่าส่วนหนึ่งอีกทันทีเพราะว่ามันมีตัวสังเคราะห์นะคะสารอีกอย่างหนึ่งในเซลล์ด้วยใช่ไหมแต่อันนี้เราเจาะจงไปที่เซลล์พืชจะชัดเจนที่สุดเป็นการสร้างอาหารนะคะสร้างอาหารคือส่วนไหนคะคลอโรพลาสต์นั่นเองนะคะเพราะมีกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเกิดขึ้นนะคะ ใครที่ตอบได้3คำถามแล้วแบบถูกต้องหมดชนะเลิศเก่งมากนะคะให้10 10 10 ไปเลยนะหลังจากนี้เราไปทำอะไรต่อบ้างอยากจะให้นักเรียนลองทำโมเดลหรือแบบจำลองดูเนาะนะคะเพราะว่าเรื่องเซลล์เนี่ยเราไม่สามารถที่จะแบบแหวกว่ายเข้าไปดูข้างในเซลล์ได้อะแต่อยากรู้ว่าภาพของเซลล์ที่อยู่ในหัวเราเป็นอย่างไรจากที่นะคะครูสอนไปนะคะแต่ว่ามีข้อจำกัดนิดนึงไม่ซื้อนะคะเป็นคนประหยัดนะคะเราจะใช้นะคะวัสดุเหลือใช้จากบ้านอาจจะซื้อบ้างบางส่วนบางทีกาวเราหาไม่ได้ลูกนะคะบางคนอ๋อใช้ข้าวเหนียวก็ได้นะคะครู <laughs> อะไรเงี้ยไม่ได้นะคะอะไรที่ พอจะซื้อบ้างเล็กน้อยก็ซื้อมาแต่ไม่ใช่ว่าซื้อทั้งหมดออกมาเป็นโมเดลแล้วออกมาอุ้ยส่งได้เลยไม่ใช่นะคะอะไรที่หยิบได้เอาไหมพรมของคุณแม่เอามาใช้ม้วนม้วนม้วนมาเป็นนิวเคลียสได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือใช้ดินน้ำมันมาประกอบนะคะ ทำเป็นส่วนประกอบที่เป็นคลอโรพลาสต์ซ้อนกันเป็นชั้นๆเป็นคลอโรฟิลอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะครูคิดว่าแต่ละกลุ่มไม่เหมือนกันแน่นอนเลือกเอานะลูกอย่าเขาเรียกว่ารักพี่เสียดายน้องบางคนโอ้หนูทำทั้งเซลล์พืชทั้งเซลล์สัตว์เลยค่ะเพราะหนูอยากจะทำทุกอย่างเลยไม่ต้องเอาแค่อย่างเดียวนะคะเอาให้ดีเอาให้สวยเอาให้เลิศนะคะแล้วเอามาจัดนิทรรศการในห้องเราแล้วมาดูว่าของใครจะเจ๋งกว่ากันเนาะเรามีเกณฑ์การให้คะแนนให้ด้วยนะคะข้อมูลครบถ้วนถูกต้องตามที่ครูสอนไปนะคะ2นะคะใช้วัสดุได้เหมาะสมก็คือมันมี texture ที่เขาเรียกว่าเหมือนอ่ะโอ้ยเห็นแล้วโอ้ว้าวใช่อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็คือได้ไปละ4คะแนนนะคะแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์สวยงามเรื่องสีเรื่องอะไรเรื่องการนำเสนอนะคะเรื่องรูปแบบต่างๆอันนี้เราก็ให้ไปนะคะอีก4คะแนนแล้วเราก็ต้องมีการ present ด้วยถูกไหมมีการอธิบายอันนี้หนูใช้อะไรอันนี้ลักษณะเป็นยังไงทำไมหนูใช้วัสดุอันนี้แล้วน้ำเสียงก็ต้องเป็นไงคะน่าฟังชัดเจนนะคะเอาไปเลย4คะแนนและสุดท้ายตรงต่อเวลาเราจะมีจำกัดเวลาด้วยไม่อย่างนั้นโอ้โหเราพูดอยู่คนเดียวทั้งค่าเพื่อนไม่ได้โชว์อะไรเลยนะคะอันนี้ก็คือเป็นลักษณะที่ ครูให้เกณฑ์ไว้แล้วดังนั้นจะต้องทำให้ได้ตามเกณฑ์เนี้ยนะคะเอาไปเลย20คะแนนเต็มโอเคไหมนะคะอ่ะสำหรับนะคะคาบนี้นะคะหรือคลิปนี้เราจะจบด้วยนะคะชิ้นงานสวยๆเลิศๆเดี๋ยวเรามาติดตามนะคะอ่ะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีค่ะ